อุปกิเลส 16 ต้นเหตุของภาวะซึมเศร้า ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 12 วัตถุปมสูตรข้อที่ 93 นะคะ ได้กล่าวถึงอุปกิเลสไว้ 16 อย่างดังนี้ค่ะ 1. อภิชยาวิสมโลภะ ละโมบเพ่งเล็งอยากได้อยากเสพในสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยหรือเกินความจำเป็นต่อชีวิต 2. พยาบาทปองร้ายชิงชังขนาดร้ายแรงในขั้นที่ไม่ให้อภัยหรือมุ่งให้เกิดผลเสียต่อผู้อื่น 3. โกรธะโกรธ คือชิงชังขนาดกลางไม่ถึงกับมุ่งผลเสียต่อผู้อื่น 4. อุปนาหะผูกโกรธคือชิงชังขนาดเล็ก 5. มักขะลบหลู่คุณท่าน ลบหลู่ความดีของแต่ละชีวิตลบหลู่คุณค่าประโยชน์ในวัตถุข้าวของหรือวิธีการที่มีประโยชน์ 6. ปราสะ ยกตนเทียบเท่ากับท่านที่บารมีสูงกว่าตน 7. อิจฉา ริษยาไม่อยากให้คนอื่นได้ดี 8. มัจฉริยะตนีคือไม่แบ่งปันความสามารถที่มี หรือวัตถุข้าวของที่เกินความจำเป็น ไม่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ 9. มายา มารยาเสแสร้งแกล้งทำเพื่อสนองกิเลสมีมายาของกิเลสในจิตตนที่หลอกลวงตนอยู่ 10. สาเถยะโอ้อวดเพื่อสนองกิเลส 11. ถัมภะหัวดื้อไม่สำนึกผิดหรือเอาแต่ใจตนเองถึงขั้นแสดงพฤติกรรมทางกายหรือวาจา 12. สาลัมภะแข่งขันเอาชนะกัน 13. มานะยึดดีถือดีหลงดีคือถ้าดีเกิดดังใจก็จะสุขใจแต่ถ้าดีไม่ได้เกิดดังใจก็จะทุกข์ใจ 14. อติมานะดูหมิ่นในสิ่งที่ด้อยหรือสิ่งไม่ดีของผู้อื่นหรือของตนเอง 15. มัทะ ยังมัวเมาหลงระเริงในกิเลส โลกียสุขหรือสุขปลอมแต่ทุกข์จริงหรือไม่ฝึกประมาณการกระทำให้เหมาะสมกับสถานการณ์ 16. ปมาทะประมาทเลินเล่อ คือเมื่อลดกิเลสได้ส่วนหนึ่งแล้วหรือฝึกประมาณได้ดีระดับหนึ่งแล้วไม่เพิ่มอริยศีลเพื่อลดกิเลสในส่วนที่เหลือให้สิ้นเกลี้ยงไปเป็นลำดับหรือไม่ฝึกประมาณการกระทำให้เหมาะสมกับสถานการณ์ให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ในทางการแพทย์พบว่าภาวะซึมเศร้ายังมีสาเหตุมาจากการเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่มีความกดดันทำให้เกิดความเครียดสะสม การมีนิสัยมองโลกในแง่ร้ายหรือการคิดลบทุกแง่มุม ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ทำให้มีโอกาสพัฒนาความคิดไปสู่ภาวะซึมเศร้าในที่สุด ซึ่งจะส่งผลต่อการสืบทอดทางกรรมพันธุ์ได้ด้วย ดังนั้นถ้าเรามีสติในการใช้ชีวิต ควบคุมการกระทำทางกาย วาจาและใจให้เหมาะสม ก็ย่อมรอดพ้นจากภาวะซึมเศร้าแน่นอนค่ะ